ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาเที่ยวตกปลากันนะครับ เป็นคลองเดินเรือนะฮะ วันนี้ก็มากับน้องตังนะครับ น้องตังมือดีนะครับ เด็กปั้น วันนี้ก็มีเหยื่อมาหน่อยนึงนะฮะ ช่วงนี้ก็ลมแรงหน่อยนะครับ ไม่ได้ออกไปหมายข้างนอกนะฮะ ก็หาตกตามคลองข้างในครับ ก็จะมีหรือไม่มีนะครับ คลิปนี้นะครับฝากติดตามรับชมกันนะครับ มาแล้วนะครับ น้องตังหย่อนไปแป๊บเดียวนะฮะ ตัวแรกนะครับปลาอะไรครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับโอ้โหอังเกยนะครับ อังเกยตัวสวยเลยนะครับแน่มาแล้วครับตัวแรกฮะยังไม่ทันหย่อนเบ็ดเลยนะครับของผมนะฮะ น้องตังเก็บมาแล้วครับ1แต้มครับ
ใส่หน้าช็อกด้วย ใส่หน้าช็อกลีดด้วย
<laughs>
แข่งโป๊ก วันนั้นเนี่ยเว้นอ่ะเว้นก็ติด
ติดขยะไปแล้วนะครับ มีตอดนะครับ มีตอดอยู่นะฮะ
ปลาเล็กอ่ะ
ติดแล้วครับโอ้ติดแล้วฮะ ปลาอะไรนะครับ โอ้อังเกยนะครับ นี่อังเกยมาอีกแล้วฮะ แต่ว่าน้ำหนักเบานะฮะ ตัวนี้ปลาอะไรนะครับ โอ้อีโปงนะครับ ปลาอีโปงมาแล้วฮะ คันนี้ ปลาอะไรนะครับ อ๋ออีโปงอีกแล้วนะครับ อีโปงตัวสวยๆเลยนะครับมาแล้วฮะ ครับ ดูนะครับใช่ปลาหรือเปล่านะฮะตัวนี้ปลาหรือขยะ ฮะ หลุดเหรอ <laughs> เอาเกี่ยวไม้เกี่ยวไม้
ปลาบอกอะเห็นดิ้นปึ๊บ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 เลย
ช่วยอีกแล้วนะครับน้องตังนะฮะ จะได้หรือเปล่านะตัวนี้ ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน ดูสิปลาอะไรฮะโอ้ยอังเกยนะครับ
ใกล้จะหลุดแล้ว
อังเกยมาอีกแล้วครับ นี่อังเกยครับ เพื่อน ดูนะครับ ติดเปล่า ปลาอะไรนะครับ โอ
เอาหัวไปกิน้แล้ว
อีโปงมาอีกแล้วนะครับ
มันเอาหัวไปกินอ่ะ
นี่ครับ อยู่เปล่า เฮ้ย ช่วยแล้วครับช่วยแล้วครับ ไม่ต้องฮะ ช่วยแล้วครับปลาอะไรฮะ โอ้อังเกยนะครับ อังเกยตัวสวยเลยครับ นี่ ตัวสวยๆเลย โอ้ติดนะฮะเพื่อน ปลาอะไรครับ อะไรฮะโอ้อังเกยนะครับ นี่เกยมาอีกแล้วครับ สวยแล้วนะฮะ อะไรฮะโอ้ยหลุด ว้าขาด แม่ขาดนะครับ ฟันคมนะฮะตัวนี้ น่าจะเป็นปลาสากนะครับ ปลาฟันคม สายช็อกโกแลตยังขาดนะครับ ลมก็พัดแรงนะครับ ช่วงนี้ลมแรงทุกวันนะครับ อ้าวนะครับสวยอีกแล้วนะฮะ อะไรฮะอังเกยนะครับ นี่ อังเกยมาอีกหนึ่งตัวครับ
หยอดต้อง
ติดเปล่า
มันอยู่
ติดปลาหรือติดตอเอาให้แน่ <laughs>
ปลามันดิ้นเลยครับ มันดิ้นไป ต่อ
ขาดเปล่า น้องตังบอกว่าปลาฉวยนะครับเข้าไปพันในตอนะฮะ เนี่ยหลุดไปแล้วนะครับ เกี่ยวไหม ครับคลิปนี้ก็อยู่กันประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็พอได้ปลานะครับ ทำกับข้าวนะฮะ สำหรับคลิปนี้ นี่ครับ ปลาอังเกยกับ ปลาอีโปงนะฮะ นี่ก็เป็นปลาตัวสวยๆเลยนะครับ ปลาตัวสวยๆฮะ คลิปนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
มา2 ชั่วโมงกว่าแล้ว